สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับผม Ann Aphichat ที่ช่อง Ann Aphichat Channel ครับ วันนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องไป booster สำหรับวัคซีนโควิด -19 แล้วนะครับผม ยังไงใครที่สนใจหรือว่าอยากรู้ว่าอาการเป็นแบบไหนโปรดติดตามคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินเข้าไป อย่าลืมนะครับ การที่เราฉีดวัคซีนเอกสารที่เราต้องมีก็คือบัตรประชาชนนะครับ หรือแล้วก็เป็นบัตรฉีดวัคซีนเดิมนะครับผมเพื่อที่จะมา อัปเดตใหม่นะครับ ผมเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกัน ครับก็มาถึงข้างในแล้วนะครับผม ที่ผมจะมา booster Pfizer ในวันนี้นะครับ ผมนัดไว้ตอน 10 โมงเช้านะครับ นี่ก็ 10 โมงเช้าพอดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปลงชื่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนนะครับ ผมก็ ถอดเสื้อก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าข้างนอกหนาวมาก ครับผมก็ตอนนี้ก็นั่งรอคุณหมอนะครับ เพื่อที่จะ เอาวัคซีนมาให้นะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเสื้อจะดึงลงได้ไหมน่าจะได้นะ <laughs> นะครับ ก็ใครที่ booster อยู่นะครับ ผมก็ต้องนัดออนไลน์นะครับ นัดแค่วัน สองวันก็น่าจะได้เลย เพราะว่าบางตอนที่ผมดูไว้เมื่อวานนะครับ ก็ สามารถมาเมื่อวานได้เลย แต่ว่าเมื่อวานผม ต้องทำงานนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาวันนี้นะครับผม โอเคครับ คุณหมอมาแล้วนะครับ
Your vaccine card?
This one, thank you. And things should be okay, right? Because my shirt very tight.
Yeah, that's fine. Yeah, that should be fine.
Okay, so
Go ahead.
okay.
There you go.
Most people have any reaction or?
Whatever you had on your second shot is usually what you get on your third, okay? So if you felt any reaction on your second shot, that's how you feel on your third.
Okay, I see.
Okay, and then let me have you have a seat there for 10 minutes before you leave, okay?
Okay, sounds good. Thank you.
No problem.
ครับผมก็ฉีดแล้วครับเข็มที่3 booster นะครับ แล้วก็ได้ใบนี้มานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งรออีกมุมหนึ่งนะครับ 10 นาทีนะครับผม ครับผมก็พอหลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ คุณหมอก็จะให้ผมมานั่งรอตรงมุมนี้นะครับ10 นาทีนะครับ มารอดู ว่ามีอาการอะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถามคุณหมอแล้วว่าถ้าฉีด booster เข็ม 3 นี้จะมีอาการอะไรหรือไม่นะฮะคุณหมอก็บอกว่า ถ้าเรามีอาการแบบเข็ม2ยังไงเราก็จะมีอาการแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับเข็ม2ก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมาย นอกจากจะปวดหัวนิดหน่อยนะครับผมยังไงก็ใครที่อยากรู้ว่าผมมีอาการเป็นยังไงบ้างเข็ม2นะครับก็มีคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างนี้นะครับผมไปดูได้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะออกกลับบ้านออกไปจากที่ฉีดแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงสัก 2-3 ชั่วโมง ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าอาการผมเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็อัปเดตอาการหลัง 4 ชั่วโมงนะครับ ที่ไป booster shot มานะครับ ก็ไม่มีอาการไข้หรือว่าปวดหัวหรือเวียนหัวอะไรนะครับ ปกติดีเลยแค่ปวดแขนนิดหน่อยนะครับข้างที่ฉีดมานะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ยังไงฝากช่อง Ann Aphichat Channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ